ดีครับพบกันช่วงเย็นๆนะครับ วันนี้มาพามาชมไม้ไผ่ นะครับเราทาสี ทากันมอดนะครับ นี่มันก็จะเป็น ลักษณะคล้ายๆชะแลกนะครับ แต่ไม่ใช่ผมก็ลืมชื่อไปแต่เก็บกระป๋องไปละ อันนี้เราทาน้ำมันกันมอดนะครับ น้ำยากันมอดแล้วก็เอามาผึ่งแดด วันนี้ไม่มีแดดเลยนะครับเพิ่งทาเสร็จช่วง เย็นช่วงบ่าย3 โมง นี่อันนี้ไม้จะได้อยู่2ต้นนะครับ ต้นละ21ก้าน เป็นไม้ไผ่อันนี้สั่งมานะครับค่าขนส่งก็ค่อนข้างจะ เอาการอยู่เหมือนกันนะครับ ถ้า เรามีใกล้ๆในจังหวัดที่เราอยู่ตรงนี้ก็จะประหยัดไปได้ อันนี้มันแพงกับค่าส่งนะครับ ไม้ก็ประมาณลำหนึ่ง50-60 บาท ครับ ลำสวยๆเลยนะครับอันนี้ไม้ เอามาทำไฟปาล์มนะครับ เดี๋ยวเราก็จะติด สายไฟ ให้ ตามนี้เลยครับ นำความงามความสวยของไม้นะครับ ลายไม้มาให้ดูกัน สวยๆกันแบบนี้เลยครับลำก็ขนาดประมาณ1 นิ้วได้นะครับ ลำกำลังพอเหมาะเลย ใช้ ทำไฟก้านปาล์ม ยาวอยู่5 เมตร 20นะครับ ตัวนี้ ไม้รุ่นนี้มาสวยมากนะครับ กะว่าถ้ามีงบก็จะเพิ่มอีก ของเก่าก็มีชำรุดบ้างนะครับ เป็นมอด เพราะฉะนั้นเราต้องเอามาทาน้ำยาก่อน แต่จริงๆมันก็ไม่ได้100%นะครับ อยู่ที่ว่า แต่มันก็ยังช่วยยืดอายุได้นะครับ ถ้าเราเอามาเราใช้เลยไปโดนฝนเนี่ย เสียนะครับ มอดจะขึ้น เสร็จแล้วก็จะผุไปในตัว ก็ทิ้งเงินไปฟรีๆอีก ยังใช้ไม่คุ้มนะครับ อันนี้เราก็จะให้คุ้มค่า ให้มากที่สุดนะครับอีทาก็เริ่มแห้งแล้วนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ให้โดนแดดอีกสัก ช่วงเต็มวัน วันนี้ไม่มีแดดนะครับ ก็นำมาให้ชมกันนะครับ ไม้ไผ่สวยๆทำไฟช่อปาล์ม งานไฟประดับนะครับ ไฟงานวัด หามาใช้กันได้นะครับ ประมาณนี้เลยลำขนาดประมาณ1 นิ้วนะครับ เราใช้กระบอกแป้นนิ้ว2นะครับ เป็นเหล็กแป๊บกลมนิ้ว2ก็จะสวมกัน แบบพอดีนะครับ ลำกำลังสวยเลย